ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้เวียดนามตีข่าวใหญ่ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกทุ่มจะคว้าตัวปาร์คฮังซอไปร่วมทีมนะโดยกันที่ทางเวียดนามนะฮะสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเดอะเต๋าสองสี่เจ็ดรายงานข่าวนะว่าการท่าเรือทีมยักษ์ใหญ่จากไทยต้องการจะคว้าตัวปาร์คฮังซอนะ สืบเนื่องมาจากทาง วี เอฟ เอฟ ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อทางปาร์คฮังซอไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการในการเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนาม และทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง จะเป็นรายการสุดท้ายของกุนซือชาวเกาหลีใต้รายนี้และล่าสุดทางสื่อเวียดนามรายงานข่าวว่าสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกที่มีนวลพันธ์ล่ำซำเป็นประธานใหญ่ต้องการที่จะนำเข้าปาร์คฮังซอเข้าไปเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อจะบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ถึงแม้ว่าการท่าเรือจะเพิ่งได้เฮดโค้ชชาวอังกฤษเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ช่วงต้นฤดูกาลนี้ก็ตามทีแต่ผลงานของทีมกลับไม่เป็นไปตามเป้าหมายสถานการณ์ของทีมแข่งไปทั้งหมดเก้าเก็บไปทั้งหมดสิบสี่แต้มเท่านั้นโดยการแพ้ไปทั้งหมดหนึ่งเสมอไปถึงห้าสำหรับทางปาร์คฮังซอนั้นอาจจะมีมูลค่าการว่าจ้างที่สูงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากที่นวลพันธ์ล่ำซำจะคว้าตัวเขาเพื่อจะเข้ามายกระดับทีมในครั้งนี้นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตปาร์คฮังซอนะฮะอาจจะมาคุมไทยลีกที่ว่าเป็นการท่าเรือในครั้งนี้ก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ ทีมใหญ่ตุรกีโพสต์สองสตาร์ทีมชาติไทยชูลงนำทัพประเดิมนัดแรกในครั้งนี้ โดยทางชาริเย่เบริสเดเยสเปอร์ทีมดังแห่งอิสตันบูลในศึกชุนทาร่าลีกีลีกลูกหนังสูงสุดของประเทศตุรกีโดยสโมสร ซาริเย่นะฮะได้ลงรูปเหล่านักกีฬาของทีมพร้อมแคปชั่นประกอบแปลเป็นไทยด้วยแคปชั่นที่ว่าพวกเรายังคงเตรียมตัวฝึกซ้อมนำทัพมาโดยเพียวอัชราพรคงยศและก็บุ๋มบิ๋มชันชูออนโมกศรีคู่หูมือตบทีมชาติไทยซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลวอลเลย์บอลชาวไทยรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลเจ้าถิ่นและอาเซียนต่างก็เข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามทั้งนี้อัชราพรคงยศสตาร์ทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีและก็ชัชชุออนโมกศรีอีกหนึ่งสตาร์ทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายเข้าร่วมทีมสโมสรชาริเย่ทีมชั้นนำในศึกลีกสูงสุดของทางตุรกีเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับเป็นแกนหลักของทีมทั้งนี้ทั้งอัชราพรคงยศและก็ชัชชุออนโมกศรีสองสตาร์ทีมชาติไทยเตรียมประเดิมนัดแรกในลีกสูงสุดของตุรกีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับทาง พี ที ที Sport คูรูบูถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube อาร์ ที วี เอฟ Volleyball ที วี ในครั้งนี้ นะผมใครเป็นแฟนวอลเลย์บอลนะฮะก็ไปตามรับชมแล้วก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันนั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามและก็อาเซียนหลังรู้ข่าวมาว่าชนาธิปเตรียมจะดวลกับทางทีมเวียดนามนะโดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันบินเดืองอาจจะถล่มเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป สี่ต่อศูนย์ ก็เป็นได้คอมเมนต์ต่อมาจะกลายเป็นข่าวใหญ่ในเวทีญี่ปุ่นทีมเวียดนามเอาชนะทีมแชมป์ญี่ปุ่นนะคอมเมนต์ต่อมาอยากดูทางโป เอฟ ซี ปะทะกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เหลือเกินคอมเมนต์ต่อมาเปอร์ซิจาจาการ์ตาควรจะเป็นทีมที่จะได้เจอกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะเพราะเปอร์ซิตานั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาตรฐานระดับฟีฟ่าอยู่ที่สนามกีฬาชาติจาการ์ตาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาอย่างมากที่สุดเลยบินเดืองจะแพ้ไป ศูนย์ต่อสิบสอง กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่คอมเมนต์ต่อมาทำไมไม่เลือกฮานอย เอฟ ซี หรือบินดินบินเดืองเป็นทีมที่อ่อนแอเกินเกินไปนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปเขาคือระดับท็อปในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาทีมเวียดนามมีเซอร์ไพรส์เอาชนะทีมของชนาธิปได้คอมเมนต์ต่อมาทำไมไม่ส่งบินดินหรือว่าฮานอยแต่ทำไมเลือกส่งบินเดืองไปในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิรู้วิธีเลือกทีมกระชับมิตรใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิต่อสู้กับทาง พี เอส จี มาแล้วและตอนนี้มันง่ายเกินไปที่จะพบกับทางบินเดือง คอมเมนต์ต่อมาฮานอยมีโอกาสที่จะไปเล่น เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม หากพวกเขาคว้าแชมป์วีลีกพวกเขาควรจะพบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่มากกว่าส่วนบินเดืองนั้นปัจจุบันบินเดืองอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนเท่านั้นห่างไกลจากทาง เอ ซี แอล หรือแม้กระทั่ง เอ เอฟ ซี คัพที่ซ้ำไป คอมเมนต์ต่อมาโชคดีมากเลยครับสำหรับทั้งสองทีมเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา บีคาแม็กบินเดืองสโมสรตำนานที่สุดจากทางเวียดนามควบคู่ไปกับทางนำดินตั้งแต่ปี สองพัน นั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่นในเอเชียแล้ว คอมเมนต์ต่อมาสโมสร พี เอส จี เป็นทีมยุโรปที่แข็งแกร่งที่เอาชนะสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแข็งแกร่งที่สุดของญี่ปุ่นได้นะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นที่พึงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะหวังว่าทั้งสองสโมสรในเวียดนามและก็ญี่ปุ่นจะมอบแมตช์ที่ดีและก็สวยงามให้กับแฟนๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของชนาธิปจะสามารถเอาชนะไปได้ สี่ต่อศูนย์ เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเทียนหลินปะทะชนาธิปเวียดนามปะทะทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีบินเดืองเหงียนเทียนหลินกองหน้าที่ดีมากชนาธิปคือเพลย์เมคเกอร์ที่ยอดเยี่ยมแมตช์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากจากแฟนบอลอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อมานะผมสุดท้ายก็ได้บอกว่าสโมสรที่ดีที่สุดของเวียดนามต่างแข็งแกร่งทั้งหมดนะพร้อมที่จะไปลุยศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม กันแล้วในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็จะได้ประมาทไปกันละกันต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ จะดูเดือดไปไหนสตาฟโค้ชสมุทรสงครามลงสนามถีบแข้งกระบี่ศึกลีกคัพในครั้งนี้โดยสตาฟโค้ชสมุทรสงครามสุดเดือดกระโดดลงไปถีบยอดอกนะฮะของนักเตะกระบี่ เอฟ ซี ในศึกรีโวลีกคัพโดยกันนี้ที่ผ่านมาการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบเพลย์ออฟที่ทางสมุทรสงคราม เอฟ ซี ทีมจากไทยลีกสามโซนภาคตะวันตกเปิดบ้านแพ้กระบี่ เอฟ ซี ทีมจากไทยลีกสองด้วยสกอร์ สองต่อสาม ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติ สองต่อสอง ต้องต่อเวลาไปอีก สามสิบ นาที แต่ในช่วงเวลาต่อเวลานั้นกระบี่ เอฟ ซี บุกมานำสมุทรสงคราม เอฟ ซี ไป สามต่อสอง ทางด้านของบาดาอารีผู้เล่นทีมกระบี่ เอฟ ซี มีจังหวะปะทะกันนะฮะกับทางสิทธินนท์เกตแก้วนักเตะสมุทรสงคราม เอฟ ซี และเป็นจังหวะต่อเนื่องที่แข้งกระบี่ไปเบียดภูมิพินพงศ์จนล้มลงทำให้บาดาอารีหันไปปะทะคารมกับทางสิทธินนท์ซึ่งทางด้านของภูมิพิมพงศ์นั้นก็วิ่งเข้ามากระแทกบาดาอารีอีกครั้งจนส่งผลให้บานปลายอย่างไรก็ตามจากจังหวะดังกล่าวทางด้านของทีมงานสตาฟโค้ชของทางสมุทรสงคราม เอฟ ซี พยายามจะวิ่งเข้าไปในสนามและตั้งใจจะกระโดดถีบบาดาอาลีนักเตะคู่แข่งแล้วแม้จะไม่โดนเต็มๆแต่ทำให้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายโดยทีมงานทั้งสองสโมสรต้องเข้าไปห้ามปรามกันก่อนที่ผู้ตัดสินจะมอบใบแดงให้กับทางทีมงานคนดังกล่าวและอาลีออกจากสนามไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้โอ้โหนะฮะเดือดจริงๆนะครับผมศึกรีโวลีกคัพในครั้งนี้โอ้โหงานนี้ไม่ต้องใช้เท้าเตะบอลกันแล้วใช้เท้าถีบกันเลยดีกว่า แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ ใครกันหนอเผยเหตุแข้งรายหนึ่งไม่ช่วยสโมสรเพราะอยากติดทัพช้างศึกนะโดยมีการรายงานข่าวของนักเตะไทยรายหนึ่งนะฮะซึ่งถือว่าทำให้สโมสรต้องปวดหัวไม่ใช่น้อยก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขาก็ถูกขอให้ลดเงินเดือนหากว่าจะยังอยู่ในสโมสรเดิมเพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธที่จะทำในเรื่องดังกล่าวพร้อมกับขอย้ายทีมเท่านั้นโดยแข้งรายนี้แจ้งกับทางสโมสรนะว่าเขาอยากจะเล่นไทยลีกหนึ่งเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งฝีเท้าของเขามาวัดกับตำแหน่งเดียวกันแล้วไม่เคยจะอยู่ในสายตาหรือในลิสต์นักเตะทางมาโน่โพกิ้งเลยซึ่งเป็นการเพิ่งฉลองการคุมทัพช้างศึกครบหนึ่งปีและทีมงานสตาฟโค้ชที่ซ้ำไป ตรงกันข้ามกับทีมระดับไทยลีกสามทีมหนึ่งยืนยันความจำนงว่าเขาคนนี้อยากจะขอยืนยืมตัวเขาไปใช้งานเพราะว่ามีเป้าหมายที่ประธานสโมสรวางเอาไว้คือจะต้องเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในลีกภาครองในรายการ สองพันยี่สิบสาม ให้จงได้ หลังจากที่ก่อตั้งสโมสรมาเพียงหนึ่งไม่กี่ปีนะฮะแถมได้ค่าเหนื่อยระดับแสนบาทต่อเดือนเท่าเดิมอีกต่างหากอย่างไรก็ตามนักเตะรายนี้กลับปฏิเสธที่จะลงเล่นในศึกไทยลีกสามพร้อมยืนยันนะว่าต้องการจะเล่นในลีกสูงสุดเท่านั้นเพื่อโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีสโมสรในไทยลีกหนึ่งสนใจในตัวเขาเลยแม้แต่ทีมเดียวกระทั่งตลาดซื้อขายผู้เล่นปิดตัวลงเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเขาก็จึงไม่ได้ย้ายออกไปจากทีมเลยนะผมเป็นว่างานนี้นักเตะปริศนานะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ